เดี๋ยวรอให้รีสอร์ทผมแล้ว โฮมสเตย์ผมเต็มรูปแบบมีบ้านพักมีหยังกะ มากินมาม่วนมานอนลูกพี่
ออกพรรษาแล้ว
ผมเมาเลยครับ เมื่อไหว มือเนื้อผมจะกลับมา
วันนี้แล้วก็สิเมื่อบ้านกลับบ้านแล้วเด้เนี่ยเบิ่งสาธิตนั่งเหงาอยู่ที่หอดหมู่
บ่ต้องเหงาดอกสิมาเล่นน้ำอยู่ดอก
เสียใจ สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแทน สวัสดีค่ะ
ครับ
อันได้ข่าวว่ามื้อนี้สิพากันไปเลาะใส่ก็
ไป อิหยังวะน้ำเกี้ยงครับอำเภอน้ำเกี้ยงไปบ้านอ้ายรามิลครับ
น้ำเกี้ยง อ๋อไปบ้านไอ้รามินพอดีลิ้นเห็นนั่นอาจารย์รามินเราโพสในเฟซแล้วค่ะเด้อว่ามีบุญกฐินแล้วเสี่ยปุ๊แล้วก็มา เออฉันจะไปเที่ยวนะว่าสัตว์ว่ะ
<laughs>
มาคักแท้มีแต่เที่ยวแท้เนาะผัวเนี่ยก็เลยมาถามความจริงก่อนว่าไปจริงหรือเปล่าไปกับทีมงานหรือเปล่า
โอ้ ไปงานครับ ไปเอาบุญครับ
อ๋อไปเอาบุญไปงานนั่นบ่
ครับไปครับ
ของแท้แม่นบ่นี่บ่แม่นตั๋วแม่นบ่
ของแท้ครับอยู่วัดครับ
อ๋ออยากมาถามหลายคนถามไอ้จอนนี่เบิ่งก่อน
ครับผม ครับ
นี่เบิ่งที่ถามไอ้จอนนี่นะแม่นอีหลีอยู่บ่นี่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เจลินนะครับเนาะ ครับนั่งเฮ็ดเวียกกันแล้วก็เลยมานั่งคุยกันกับน้องๆอยู่ทางหลังฟาร์ม
อ๋อพากันไปแม่นบ่คะไปงานแม่นบ่คะ
ไปครับ พอดีที่แรกก็บ่ได้ยังบ่ได้รับปากว่าจอนนี่สิได้ไปบ่พอดีมื้อนี้ภารกิจบ่ได้มี ก็เดินทางไปให้กำลังใจน้องชาย
อืม
บ้านละอ้ออำเภอน้ำเกี้ยงนะครับบ้านของน้องชายฮัก
มันละอ้อ
ลามินต้นแก้วนะครับ ยกทัพทีมงาน จอนนี่มิวสิกไปนะครับ
นึกว่ามันเสียปุ๊ตัว
สาธิตรับผิดชอบ12เพลง
สาธิต12เพลง
ครับ
บ้า
แทนกกกล้วยให้ร้องเคิงเพลง
เครื่องเพลง
เช่นจังให้ร้อง26เพลง
26เพลง
ส่วนปุนี่ให้รับผิดชอบเหล่าขาวน้อย <laughs> 2ลัง
ซ่อมเสียงมาได้ยังเช่นจัง อ่ะเดี๋ยว
จะเพลงก่อนนะไอ้มอบหมายสาธิตขึ้นเทิงเวที
12ครับ
12เพลงนะครับ
โอ้ป้า
FC สาธิตเตรียมเลยครับแบบ เร็ว6สา4แล้วก็ตามด้วยฮิปฮอปอีก2เฉพาะสาธิตนายห่างมอบหมายให้เทิงเวทีนะครับ12เพลง
เพลงอย่างเนาะบาทที่เดียวเราที่ไปสัมภาษณ์เด้บาทเนี่ย ที่ไปสัมภาษณ์สาธิตเด้บาทเดียวเพลงอย่างป้ามาคักมาแน่แท้แทนจะร้องเพลงอย่างแทน ร้องเพลงอย่างเครื่องเพลงนั่น
เอาเกือบขีบไปเลยครับ
เกือบคีบเครื่องเพลงเห็นบ่
จังบ่ติดลิขสิทธิ์ครับ
เอาแล้วไปได้ featuring ให้เจ้า
บ่ได้ฟีเจอริ่งครับมันเครื่องเพลงครับ
โอเคเครื่องเพลง ร้องช่วงที่เจ้าของร้องนั่นวะเช่นจังนี่คือปัดทิ้งไปเลย เช่นจัง26เพลง เดี๋ยวไปถามเช่นจังดูค่ะอันได้ข่าวว่าสิร้อง26เพลงนี่ ร้องเพลงอย่างเนี้ยคะซุ่มเสียงได้ซ่อมลูกคอ
โอ้ยผมยังมันหูอีหยังไงนี่
เจ้ามีหมอลำจากเพลงฮิปฮอปจากเพลงสตริงจากเพลงลูกทุ่งจากเพลง26เพลงเนี่ยคือคักคือแน่แท้
มันสิบ่เข้ากับบรรยากาศหมอลำครับ
เอาหน้าตาสิที่เขากับเพลงอย่างน้อเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ย
เพลงออกทางฮิปฮอปไปพุ่นนะครับผม
ฮิปฮอปแปลงสั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
น้องๆทีมงานไปกันเบิดทุกคน
แม่นครับ
ไปเบิร์ดครับ
น้องเฟิร์นไปบ่คะ
น้องเฟิร์นก็ไปครับน้องเฟิร์นสำหรับ FC น้องเฟิร์นโยธิกากับพ่อน้องเฟิร์นครับเฟิร์นให้รับผิดชอบ 12เพลงเช่นกันครับ
12เพลงอีก นักร้องคนอื่นที่อาจารย์รามินนั่นเชิญมานี่บ่ต้องร้องเลยบ่
บ่ต้องบ่ให้ร้อง
บ่ต้อง
เวทีนี่ยึด
12เพลงมันอย่างนั้น12เพลงคือขึ้นในความเป็นสาธิตเราสาธิต
คือเราหกสาธิตลง
เอามาถามสาธิตได้บัดเดเอาเพลงหยังเจ้าน่ะเพลงหยังเพลงหยังไอ้สาธิต
ไม่ได้ลองนะครับ
เอาที่ขึ้นไปอย่างละ12เพลงอะ
นี่นี่กิน
เป็นนางเมืองนะอาจารย์ดนตรี
นี่กินเป็น อาจารย์กวน
ไปกวนนาดาน
ไปซองเบิ่งกระโปรงหมอลำหางเครื่องบ่
ไหน ครับ
คือไปซองเบิ่งอันนั้นครูล่ะ ไปซ่อมไว้ซ่อมไว้เอาเฮ็ดทรงผมเท่ได้ยัง อันนี้ผมจะออกสีหรือว่าเฮ็ดสีไหมนี่
โอ้สีคลาสสิกเลยงามเลยกำลังงามเลย
เออสีฝั่งนี่สวยนี่
กำลังงามกำลังงามเลย
สีฝั่งนี่สวย
สีออกงามเลย
เอาหวีมาหวีให้เราเนี่ยใส่เย้ยวจากบาทเนี่ย โอ้ยังรอเลย
โอเค
เอา เอาตามนี้นะ
เราทำยังไงดีผู้สาวหลายเนาะ ทำใจยาก
ครับ
มันขึ้นออกจากค่ายไปครับ
ไปใส่ไปเที่ยวใส่
ไปยางห่างอยู่เดี๋ยวไอ้หน้า
มีการมีกล้าออกจากค่ายอีกเนาะ
มันขึ้น
ออกพรรษาแล้ว
ลูกพี่ ผมเมาเลยครับ เมื่อไหวมือเนื้อผมจะกลับมา
ออกพรรษาพร้อมพระเลยบอกเจ้าออกจากค่ายเลย ไปหาเที่ยวเนี่ยละเนาะเกเรเนี่ยจากน้อยเห็นว่าไม่นัดผู้สาวไว้บ่ ฮะไม่นัดผู้สาวไว้บ่
มา
มือแรงสาธิตสีข่วงหนองเฟิร์นออกงานนะครับ
พี่ของน้องเฟิร์นออกงานเนาะค่ะเนาะ
สาธิตสีข่วงหนองเฟิร์นโยธิกาออกงานนะครับ
ปาด
พี่น้องชาวบันละเอน้ำเกียงล่อเจอสาธิตตายตำได้เลยครับ ครับผมสีผ้ากันไปให้กำลังใจไปเอาบุญรวมบุญกับหนองไส้นะครับล่ามินต้นแก้วเจ้าของเพลงบักม้าหน่อยสตันกะฮักละเด้กันบอยูนะครับเนาะ
เพลงเรามีแต่เพลงม่วนๆ
มีแต่เพลงมวลๆครับอาจารย์ล่ามินต้นแก้ว ส่วนอาจารย์สาธิตตายตำนะครับกะสีไปให้กำลังใจนะครับ ทีมงานจอนนี่มิวสิกนะครับเดินทางสู่ศรีสะเกษสักตุ่มหนึ่งอบสมุนไพรแล้วบุญละครับเดี๋ยวรออาจารย์ปุคนเฮ็ดเบียกแล้วกัน
จ้า
อาจารย์ปุ
เอาสิมาเบิ่งน้องเฟิร์นแต่งตัวสวยบ่ไปอันเนี่ย
น้องเฟิร์น <laughs> อยู่ใส่บุ
นะ น้องเฟิร์นอยู่ในห้องค่ะเตรียมตัวแต่งตัวอยู่เพราะว่าผู้หญิงมันต้องใส่เวลาโดนค่ะเวลาไปข้างนอกพ่อคนอื่นนี่งามๆนี่เขาอยากงามคือเขาเด้
ครับ ครับ ครับ
ต้องแต่งเต็มที่
สำห รับทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจพวกผมจอนนี่นะครับในฐานะผู้นำทีมงานขอเป็นกำลังใจพวกท่านเช่นกันนะครับเด้อมีโอกาสมาอุบลครับมายามผมนะครับมาให้กำลังใจพวกผมอยู่กันแบบง่ายๆบ้านๆเนี่ยครับ อยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่านะครับ
หลายอยู่ FC หลายอยู่ว่าอยากมาหา
มีโอกาสมาครับเดี๋ยวรอให้รีสอร์ทผมแล้ว โฮมสเตย์ผมเต็มรูปแบบมีบ้านพักมีหยังกะมากินมามวนมานอน แต่ช่วงแรกๆหลังเดือนหน้าเนี่ยก็ว่าสิเฮ็ดเป็นลานกางเต็นท์ก่อน สำหรับพี่น้องกางเต็นท์เอาเต็นท์มาเลย
อืม
ห้องนุ่งห้องน้ำสะอาดสะอ้านสะดวกสบาย กางเต็นท์ ก่อกองไฟดีดกีตาร์สิมาเป็นในรูปแบบทริปมอเตอร์ไซค์ทริปรถยนต์ทริปเพื่อนกวนกลุ่มก้อนแก๊งมากางเต็นท์ได้เลย
อืม
กับบรรยากาศลมหนาวณทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบนะครับ ทักหาเจลินก็ได้นะครับเนาะ
จ้ะ
ติดต่อมานะครับ มาบรรยากาศมา meeting กัน มาจีปา
นอนนำหมู่นี่บ่คะฟังนี่บ่
กับเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะออกแบบแม่เดี๋ยวออกแบบเป็นบรรยากาศโตลมหนาวจะมีดนตรีอะคูสติกนะครับ
นอนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวดินก็แห้งแล้ว อืม
โฟล์กซอง ฟังเพลง ก็
อืม
ลมหนาวอุบลราชธานี มีโอกาสมากางเต็นท์นอนนะครับ เด้อมาเที่ยวมายามกัน มาให้กำลังใจกัน ผมกับเป็นกำลังใจทุกท่านเช่นกันครับ
จ้า
สันเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปเฮ็ดเวียกข้างหน้าก่อนครับ
จ้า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 โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องหลังนะคะเด้อเป็นทีมงานอันทางค่ายอีกคนนึงแต่ว่าเราก็สิออกส่วนมากจะออกช่องใดออกนำไอ้จอนนี่เนาะ
แม่นครับ
จะออกนำไอ้จอนนี่
สิมีช่องของทีมช่องเราอยู่ครับ
ทีมช่องเราอยู่แล้วก็สิอันดูแลเรื่องไก่กับอาจารย์วุฒิตะกี้เนาะค่ะเนาะสนิทกัน
แม่นครับ แม่นครับ
บัดนี้แล้วก็สิเมื่อบ้านกลับบ้านแล้วเด้ทีเนี่ยเบิ่งสาธิตนั่งเหงาอยู่คิดฮอดหมู่
บ่ต้องเหงาดอกสิมาเล่นนำอยู่ดอก
เสียใจ สาธิตก็เหงาอยู่มีแต่คนไปแท้สิว่าติเนาะบ่ฮักกันบ่ นะบ่ฮักกันบ่คือสิไปน้องหลังมาอยู่นี่ได้จากเดือนมาตั้งแต่เดือนไหนคะ
ปีหนึ่งแล้วครับปีกว่าแล้วครับ
ปีนึงเลยแม่นบ่
แม่นครับมาแต่กรกฎาครับ
กรกฎาปีที่แล้ว
แม่นครับ
อยู่ปีกว่าเนาะค่ะเนาะมา
เกือบ เข้ากับ2 ปีแล้วครับ
เกือบ2 ปี
มือสนามเปิด
แม้นจริงๆตั้งใจว่าสิมาเป็นพระเอกของช่อง ไอ้จอนนี่เราบ่พิจารณาจากเทื่อเราพิจารณาแต่สาธิต
<laughs>
ความรอกับสูสีกันอยู่กับบ่เหลียวเบิ่งน้องนี่เครียดเลยเมื่อเลยแม่นบ่บ่ได้เป็นพระเอกอะ
เมื่อเลยครับบ่ได้เป็นพระเอกเมื่อเลยครับ
บ่ได้เป็นพระเอกนำเขาจากเทื่อจวด1 จวด 5จวด6ก็ยังบ่ได้เล่นอยู่
สวยสาธิตบ่ได้ดอก
จังซั่นล่ะเจ้าบ่สิ่งคือเราเห็นบ่แต่ทรงผมเรา วันนี้เมื่อแล้วสิไปเฮ็ดหยังนี่นะ
ไอ้เฮ็ดอันนี้อยู่บ้านก่อนครับ
มัน มือว่าเมีย
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปพอผู้สาวนี่เอง
ไปโซ
โอ้ที่ไปทีละคนนี่มีแต่คนไปมีผู้สงผู้สาวเขาคิดฮอด เอามาอยู่นี่ก็บ่ได้เพราะว่ามันหลายคนเนาะค่ะเนาะเอามานั่นก็ผู้บ่าวก็น้ำมื้อนี้ก็สิอิจฉาดิ
แม่นครับ
สวีทหวานแหววอยู่คู่เดียวก็บ่ไหว <laughs> ต้องหลังเนาะค่ะเนาะอันที่จริงเจ้าเฮ็ดตำแหน่งอีหยังเลยอะทำ
ผมบ่ครับ
จ้ะเลี้ยงไก่
มือน้ำเลี้ยงไก่อยู่ของซุ่มครับ
อ๋อเป็นมื้อน้ำเลี้ยงไก่มื้อนึงเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่นครับ
อืม
เอาไปแล้วก็ ให้สาธิตแล้วเลี้ยงไก่แทนบาดนี้
ควบหลายตำแหน่งเจ้าปะเนี่ย สาธิต
มันอย่างงัวเลย
ห่วย บ่มีไก่ตีได้บัดนี้
<laughs> ควบหลายตำแหน่งน้องอันนั้น แล้วเจ้าอยู่จังหวัดอีหยังอ่ะ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ
อำเภอศรีรัตนะครับ
ศรีรัตนะศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะจังค่อยมาใหม่คิดฮอดอยู่ไอ้ปุ๊เว้าอยู่วันอันหลังสิเมื่อเด้อสิกลับเด้อนะคะ
แม่นครับ เพิ่น มีงานไอ้ปุ๊เพิ่นว่ารถแห่ฟรีได้ครับ
อ๋องานบวชงานแต่งก็เอิ้นเอาแต่ค่าน้ำมันนั่นล่ะ
เว้าเลยได้เมื่อคืนครับของรถแห่ว่ารถแห่ฟรีครับของกลางก่อนนะ
ได้บ่เป็นหยังดอกเติมแต่น้ำมันให้ก็พอสิไปซอยเบิด น้องนุ่งอยู่ไสไปซอยเบิดสาธิตแต่งงานนี่แฮงสิจัดให้ทั้งเช้าทั้งแลงแห่เช้าแฮงแลงแห่เที่ยงกันเลย
แล้ว
ยามมื้อคืนก็สิเฮ็ดเป็นจังหวะดนตรีให้เลยอะนะ <laughs> ช่วงเข้าหอนะสิให้อันมือกล้องตีเป็นจังหวะเลยนะช่วงเข้าหอเด้อ <laughs> ก็สิกลับอัน นี่แหละค่ะศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
ออกเดินทางมื้อแลงนี่บ่
แม่นครับ
ได้อีหยังของฝากแน่บัดเนี่ย
โว้ไก่แล้วครับ
เอาวะ
เอาไก่ไปเฮ็ดสายครับ
อ๋อเอาไก่ไปเลี้ยง
ของไอ้ แม่นครับ
เลี้ยงเป็นสายพันธุ์
ใครอยากได้ไปเบิ่งเด้อครับ อยู่บ้านครับ บ้านสีแก้ว
ค่ะเลี้ยงสายพันธุ์มาอยู่นำไอ้จอนนี่เกือบ2 ปีเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
น้องเขาได้เวลาก็สิได้เดินทาง เอ้าแบตสิเบิดแล้วค่ะ
มันยังเอาอีโบ
เนี่ย
เอ้ยผู้ได้ผู้ได้
คิดฮอดผู้สาว
อีโบ
แล้วเราก็อยู่กับทีมงานนี่แหละค่ะแต่ว่าก็ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ออกคลิปเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดงาน อะ
รีบนั่งข้างไอ้ทิศพอดี
ถ่ายอีกจักนาทีนึงนี่แหละค่ะนั่งให้นั่งข้างคนเลยนะสาธิตนี่แหละค่ะลิ้นกลับมาถามน้องๆสัมภาษณ์เบิ่งซื้อดอกน้องน้องเขาสิกลับบ้าน ก็ใจหายอยู่เนาะเดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้ก็เข้าก็ออกอะค่ะ
โอ้เหงาเลยได้
แม่น
แม่นผู้ใดบ่นี่เอากูเข้ามานอน
มือขวาเด้
เมามาผู้ใดเนาะสิเออก็ดูแลเจ้าของเองตัวเนาะ เบิ่งสภาพเจ้ามีมือขวาแล้ว
บ่ได้ดอกเนาะ
ผู้นั้นเด้ม่อนนั่นเด้
ไดมอนด์ไดมอนด์
เออ เดี๋ยวมื้อหน้าลิ้นสิไปทายค่ะ
ได้ข่าวว่าสุกลูกพี่โลกหางทางเลยวะ
ม่อนมือขวาสาธิตนะคะมาจากอำเภอคอนสาร วันนั้นคุยกับเราอยู่เมื่อวานว่าสิลงคลิปอยู่คลิปสั้นๆ
แท้
โอ้
มาเลยไง
แพนด้าแพนด้าโอ้ยมาลิ้นเข่าเป็นหยอกไก่ข้างในแล้วค่ะเอาสิได้อค่ะเด้อพี่ก็ขอให้อันหลังกะ
ครับผม
ไปประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างคิดฮอดก็มาหากันเนาะค่ะเนาะสนิทสนมกันนะคะเป็น
มายามคือเก่าแล้วครับ
นั่นล่ะต่อไปก็ให้รุ่งๆเฮ็ดที่หยังก็ได้เพราะว่าคนเฮามันก็ต้อง มีครอบครัวนะคะเนาะต้องมีครอบครัวสร้างครอบครัวบางเทื่อเฮามาอยู่นี่บางคนคนสันโดษเพิ่นก็มาอยู่ได้เด้ค่ะมาอยู่ด้วยใจมาม่วนๆแต่ถ้ามื้อใดที่ฮอดเวลาหรือว่าถ้าเขาคิดจะมีครอบครัวมีแฟนบางเทื่อมันก็ต้องเลือกอะค่ะก็ฮักไอ้จอนนี่อยู่ฮักทีมงานอยู่ทุกคนนะคะแต่ว่าก็จังว่าล่ะก็อยากไปแล้วก็อยากกลับมาดีๆเนาะไปลามาไหว้ค่ะ
แม่น แม่นครับ
จ้ะสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อลิ้นก็ฝากทุกคนให้เป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนแล้วก็สาธิตกับทีมงานก็เตรียมตัวที่จะไปศรีสะเกษด้วยกันไปงานของอาจารย์ละมินกับผู้ใดการล้อเบิ่งคลิปนั่นเด้อค่ะเด้อทั้งทีมงานอาจจะมีการถ่ายทอดสดสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสียปุ๊จเดอะซีรีส์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครั บ
ก็